สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมคือเก่าครับ สิงห์เขอะชาแนล มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเอาปลาขอดครับผม มาเบิ่งไว้หลายรอบแล้ว รอบที่แล้วก็มาเบิ่งไว้ แต่ว่าน้ำมันยังหลายอยู่ครับ มื้อนี้ทรงน้ำเหลือหน่อยแล้วครับ ก็เลยว่าสิมาเอาปลาขอด แต่มื้อนี้บ่มีผู้ติดตามมา มาผู้เดียวครับ มื้อนี้สิสระแห้งหรือบ่ แต่ผมคิดว่าน่าสิสระแห้งเด้อครับ เพราะน้ำมันเหลือหน่อยแล้ว เพราะรอบที่แล้วมาทำท่าสิสระมันบ่แห้งครับ น่าสิมีปลาให้เบิ่งให้ได้เห็นครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งในคลิปเนาะครับผม ว่าสิเป็นจังได มาหา มาเอาปลาขอดมื้อนี้ครับผม ครับ ติดตามในคลิปได้เลยครับผม มาครับพี่น้อง มาเอาปลาขอดกัน มื้อนี้ก็น้ำลดลงหลายแล้ว เหลืออยู่หน่อยเดียวแล้วนี่ ปลาบ่อนบุบบับบุบบับบุบบับเลยครับนี่เห็นนะ ทรงสิมีปลาให้ได้เห็น ได้ให้เบิ่งครับ สำรวจ ย่างสำรวจ ฝั่งนี้ปลาบ่อนเต็มเลยครับ คุณนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ นะ หวนหวน ตุ้มจำตุ้มจำ หากินน้ำก่อน เมื่อยเมื่อย โอ้โห โอ้ ปลาก็ได้ เห็นไหมวะ โอ้โห เหมือนวะ โอ้ ปลาขาวตัวนั้น ครับ ปลาขาวก็มีนะ
โอ้ปลาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย บัวนะ หมอ ปลาหมอ นี่พ่อปลาน้อยเอา โอ้ปลาตอง ปลาตองครับพี่น้อง โอ้ปลาอย่างนี้ โอ้ปลาสลิดพี่น้อง โอ้ปลาสลิดโอ้ ปลาสลิดก็มี ปลาตองโอ้ปลาตองเอ้า ขาวเอา โอ้ หักมันเลยนะ เอา โอ้ปลาขาวพี่น้องเอ้ยหัวหน้า
อ้วนปลาขาว
ตัวใหญ่ไหม โอ้โห
ปลาอีหยัง
ปิดปลาก่อน โอ้ปลากระไรพ่อปลาพี่น้องเอ้ย มันก็เมื่อยพ่อคน อืม อืม โอ้ยเดือดเลย อืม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  เห็นไหมปลา เอ้า อืม
พี่น้อง กะสิเก็บบ่ทันนั่นแหละครับคนที่จะปล่อย มื้ออื่นอาจสิมาเบิ่งซ้ำอีกทีนึงมาเบิ่งปลามันออกมาจากบืนออกมาจากขี้ตมเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพอส่ำนี้แล้วบ่ไหวแล้วมืดแล้วมาผู้เดียวพร้อม พวกนั้นเดี๋ยวได้ปลาเต็ม ให้เบิ่งก่อนเด้อ พวกน่ะเต็มเครื่องถุงปุ๋ยเลยพวกน่ะ อุ้ยบ่าพวก ทั้งนั้นได้ปลาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยว เอามาอันล่างๆให้ดีแล้วจะ รายงานผลไหมครับ นี่เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับเดี๋ยวเก็บขอเก็บสัมภาระก่อนเก็บแหเก็บหยังให้มันเรียบร้อยจะฟ้าวไปเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเด้อครับ เอาซ้ำนี่กันขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็สีมาสรุปผลงานให้เบิ่งครับ นี่ครับ ปลาที่ไปวิทย์มา ไปผู้เดียวครับได้มาเต็มกะละมังเลยครับมื้อนี้ น้องน้อยๆบ่คิดว่าปลาสิหลายปานนี้ครับผม จะถ่ายให้เบิ่งอยู่ที่ทุ่งนาละตะกี้นี่แต่ว่า เวลามันบ่พอมันมืดซะก่อนเลยฟ้าวรีบกลับมาก็เลยมาสรุปให้ อยู่บ้านเด้อครับพี่น้อง นี่กลับมาถึงบ้านแล้ว ก็มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องได้เบิ่งได้ชม ครับเป็นจังไดครับพี่น้องคลิปนี้ พอได้ป่นได้หมกบ่ครับนี่เกินป่นแล้วครับบอกยังคักเลยกะละมังบอกไง กะสุดท้ายนี่กะบ่มีหยังเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมช่องสิงห์เขอะชาแนล คันคลิปดีมีประโยชน์กะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างผลงานชิ้นต่อไปครับผมขอบคุณหลายๆครับติดตามผลงาน ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ